รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรานัดกัน เจอเจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
ไปเลยไป แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลง จักจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนผลิดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝัน ดาวสดใสเด็กสวยงาม
สวัสดีค่ะพบกับรายการทุ่งแสงตะวันในช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นมานะคะมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นในย่านจังหวัดเชียงรายเด็กและชาวบ้านที่อำเภอพานนะคะก็เดือดร้อนกันมากเลยค่ะแผ่นดินเขย่ามาเป็นพันๆครั้งแล้วนะคะมีอาคารหลายหลังได้รับสัญลักษณ์ว่าเป็นสีแดงคือเขตห้ามเข้าห้ามใช้งานไม่ปลอดภัยพร้อมจะพังลงมาคราวนี้เราจะไปดูกันว่าโรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านเก่าถูกห้ามใช้งานอาคารเรียนห้ามเข้าเด็กๆต้องย้ายไปเรียนในวัดบรรยากาศจะเป็นยังไงเด็กๆเป็นอย่างไรบ้างอีกสักครู่ไปชมกันค่ะ
ห้องเรียนพวกผมเป็นจะได้เดี๋ยวพวกผมจะพาไปพอนะครับ
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
โรงเรียนในวัดไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ เพราะสมัยก่อนโรงเรียนอยู่คู่วัดมาตลอด แต่เด็กๆโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านเก่า อำเภอพานจังหวัดเชียงราย ถือว่านี่เป็นเรื่องแปลกนะคะ ที่จะต้องย้ายโรงเรียนเข้าวัด หนีภัยแผ่นดินไหวค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรพัฒน์ ตาจังคำ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งเลขที่สามครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายปิยะรักษ์เมืองคม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกเลขที่สิบสองครับ ตอนนี้นะครับโรงเรียนเรามีนักเรียนทั้งหมด
ห้าร้อยสี่สิบห้าคนครับ
เอาก็ย้ายมาเรียนที่วัดหมดเลยครับ
ห้องเรียนพวกผมไปจะได้เดี๋ยวพวกผมจะพาไปพอนะครับ
อำเภอพานจังหวัดเชียงราย อยู่ในพื้นที่รอยเลื่อนแผ่นดินไหว เริ่มเคลื่อนตัวตั้งแต่ ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่หยุดไหว บ้านเรือน วัด โรงเรียน เสียหายหลายแห่ง อาคารเรียนโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านเก่า ได้รับความเสียหายระดับห้ามใช้งานเด็ดขาด เด็กๆ ห้าร้อย กว่าคน ตั้งแต่ชั้นอนุบาล จนถึงมัธยมศึกษาปีที่สอง ย้ายมาเรียนที่วัดเทพวันเลือกกันแล้วว่าที่นี่น่าจะปลอดภัยที่สุด นาเดียและลูกจันทร์จะพาดูห้องเรียนของเพื่อนๆค่ะ
อาคารนี้ทางวัดได้ยกให้หนูเขา ซึ่งอาคารนี้มีชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นอนุบาลสามแล้วก็ป สี่ถึงป หก
นักเรียนแต่ละห้องแบ่งห้องแคบค่ะ พื้นที่มันไม่ได้มีนัก ส่วนห้องของหนูเขาเนี่ยเป็นห้องที่แคบค่ะ เพราะว่าและนักเรียนก็มีนักตัว เดี๋ยวหนูเขาจะพาขึ้นไปพอ
ตามเด็กๆไปดูห้องเรียนชั่วคราวกันค่ะ
ตรงนี้เป็นห้องของป หก ค่ะ มีนักเรียนอยู่ ห้าสิบสี่ คนค่ะ ห้องนี้แคบค่ะ โต๊ะเรียนแล้วก็เก้าอี้มาจากโรงเรียนเก่าค่ะ
ห้องเรียนของเด็กนักเรียนชั้นป สี่ ถึงป หก อยู่ชั้นสองของอาคารนี้ ตึกนี้แต่เดิมเป็นห้องเรียนของพระสงฆ์ค่ะ แต่ว่าไม่ได้ใช้งานนานแล้ว ยกให้เด็กๆมาใช้เป็นห้องเรียน แออัดกันพอสมควรค่ะ อาคารเรียนหลังเก่าของเด็กๆเป็นตึกสี่ชั้น สิบสอง ห้อง โชคร้าย โรงเรียนอยู่บริเวณรอยเลื่อนพอดีเลยค่ะ อาคารทั้งหลังจึงแตกร้าวและอันตราย ประเมินว่าเป็นสีแดง นักเรียนไม่สามารถเข้าเรียนหรือใช้งานได้
เงียบๆหน่อยเจ้า บัดเดี๋ยวนี้น้องกำลังหลับอยู่นะเจ้า ตอนนี้เราอยู่ในห้องอนุบาลของน้องเขานะเจ้า อันนี้คืออาคารศาลาของวัดนะเจ้า บัดเดี๋ยวนี้น้องเขากำลังหลับอยู่ ก็รู้สึกว่าตอนนี้กำลังแคบๆนะเจ้า เพราะมาเหมือนอยู่ที่โรงเรียน อยู่โรงเรียนจะได้กั้นห้องเก็บเสียงไว้นะเจ้า บ่ให้เสียงมากระแสเข้ามานะเจ้า แล้วก็มีตีวางกระเป๋าให้สำหรับเพียงพอบ่ต้องมากีดกันจะอีเจ้า
เด็กๆชั้นอนุบาลอยู่ชั้นล่างของอาคารค่ะ ถ้าหากเกิดแผ่นดินไหวอีก เด็กๆจะได้ปลอดภัย ตอนนี้ต้องเบียดเสียดกันเรียนไปก่อนนะคะ ย้ายมาเรียนในวัด เด็กๆต้องปรับตัวปรับใจอย่างไรบ้าง อีกสักครู่มาคุยกับเด็กๆค่ะ
กากบาทสีแดงนั่นหมายความว่า อ่าใช้งานไม่ได้ ถ้าสีเหลือง อ่าอาคารเราได้ทั้งสองสี
มันแออัดหน่อยครับ แต่คุณครูเขาบอกว่าให้อดทนไว้ครับ
สนับสนุนโดย โตโยต้า ไฮลักซ์ วีโก้ แชมป์
วัดเทพวันอำเภอพานจังหวัดเชียงราย แบ่งพื้นที่ใช้สอยรอบๆวัดให้เป็นห้องเรียนของเด็กๆ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านเก่า โรงเรียนของเด็กๆประสบภัยแผ่นดินไหว อาคารเรียนเสียหายจนใช้การไม่ได้ ตอนนี้เด็กๆและคุณครูทำมุมต่างๆในวัดให้กลายเป็นห้องเรียนบริเวณนี้พี่ๆมสองใช้ด้านหลังอุโบสถเป็นห้องเรียน ช่วงนี้ฤดูฝนซะด้วยค่ะ ถ้าฝนสาดเมื่อไหร่ เด็กๆและคุณครูต้องหนีเข้าไปเรียนในอุโบสถแทนค่ะ
นี่แหละเจ้าโรงอาหารของเฮา อันนี้ตีเฮามาใหญ่อยู่ตีวัดก็เพราะว่าโรงอาหารเฮายังใจการบ่ได้ มันผุมันพัง คือโรงอาหารคับแคบมันมีตีเวลาฝนตก น้ำก็อ่อยลงมาจากเต้น ต้องพัดเป็นเวลาเจ้าถ้ำมาอยู่กันหมด เตรียมอนุบาลถึงมสามมันก็จะคับแคบมันก็บ่มีตี งบก็บ่ค่อยจะมีนะก็เลยต้องมาเป็นแบ่งเวลามากินข้าวเจ้า
ไม่ใช่แค่นักเรียนที่เดือดร้อนนะคะ คุณครูทุกท่านก็ต้องหามุมนั่งเป็นห้องพักครูของตนเอง ใช้บันไดบ้าง ในเต็นท์บ้าง ใช้พื้นที่เต็มที่ค่ะ
ที่นี่นะครับเป็นห้องพักครูนะครับ คุณครูบางนักเรียนเดือดร้อนแต่คุณครูก็เดือดร้อนเหมือนกันนะครับคุณครูบางท่านก็อยู่ที่ปื้นบันไดครับ ตรงนั้นนะครับหลังผ้าสีฟ้านะครับ หลังหอนะครับ เป็นจีแจซบครับโรงเย็นครับนั่นเป็นสิ่งที่น่ากลัวครับ
คณะครู เทศบาลอำเภอพาน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประเมินว่าให้เด็กๆเรียนที่นี่น่าจะปลอดภัยและเหมาะสมที่สุดค่ะ
ตรงนี้ยอมรับว่าทั้งครูทั้งนักเรียนนี่ไม่ค่อย happy กันเท่าไหร่ แต่เราต้องอยู่ อันนี้ก็มีการพูดคุยกันบอกว่าขอให้อดทน ตรงนี้อีกนิดนึงก็คงไม่เกินปีการศึกษาหรือสองปีการศึกษาเราต้องได้กลับไปที่โรงเรียนแห่งเดิมแน่
หลายพื้นที่ในอำเภอพานได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวและ after shock ที่มีมาเรื่อยๆเรื่อยๆนับพันครั้ง อาคารบ้านเรือนเสียหาย วัดและพระพุทธรูปก็พังลง กำลังอยู่ในระหว่างการซ่อมแซม ไม่มีใครรู้ว่าแผ่นดินไหวจะหยุดไหวเมื่อไหร่ แต่ก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย เรียนรู้ให้เข้าใจ และช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันค่ะ
ก่อนที่จะเราจะเล่นเป็นทีม
สนามกีฬาสำหรับเรียนวิชาพละของเด็กๆ ก็รับความอนุเคราะห์จากชุมชนและเทศบาลค่ะ
ตรงนี้นะครับเป็นสนามของชุมชนนะครับ ชุมชนเป็นยกคือโรงเรียนเทศบาลครับ คือมาเรียนพละตรงนี้ครับ
ย้ายจากโรงเรียนมาอยู่วัด เด็กๆรู้สึกยังไงกันบ้างคะ
อยู่ที่โรงเรียนนะครับ มีที่กว้างขวางเล่นมากมายครับ แต่มาอยู่ที่นี่ แออัดนะครับแออัดการเรียนนะครับ แต่คุณครูบอกว่าให้อดทนไว้ครับ
อดทนเพื่อการศึกษาและอดทนต่อสถานการณ์แผ่นดินไหว อีกไม่นานก็น่าจะได้กลับไปเรียนที่เดิมค่ะ
แผ่นดินยังไหวหัวใจของเธอเราไหวหรือเปล่า รอยแยกแตกร้าวหัวใจเธอหนาวร้าวแยกแตกไหม รอยเลื่อนที่เคลื่อนตัวสั่นคลอนเธอเช่นใดไม่ว่าอย่างไรขอเพียงหัวใจเธออย่าไหวหวั่น ฝ่าฟันกันไปจะไหวไม่ไหวยังไงต้องสู้ และเธอก็รู้ว่าไม่ได้สู้กันอยู่ลำพัง รอยแยกไม่แตกนานประสานด้วยความหวังรอยเลื่อนจะยังเคลื่อนไปยังฝั่งแห่งความสดใส ดอกไม้ยังไงก็ต้องบาน ลำธารยังคงรินไหล ข้ามขอบฟ้ามานั่นคือกำลังใจหลากหลายหลั่งไหลให้เธอ ให้เธอ
เด็กๆเปิดเทอมตั้งแต่เดือนมิถุนายน ยังไม่มีโอกาสมาเยี่ยมโรงเรียนเก่าเลยค่ะ อาคารเรียนถูกประเมินว่าเป็นสีแดง
กากบาทสีแดงนั่นหมายความว่า
ใช้งานไม่ได้
อ่าใช้งานไม่ได้ ถ้าสีเหลือง
พอใช้ได้
นะอาคารเราได้ทั้งสองสี อาคารนี้เป็นสีเหลือง อาคารนี้วิศวกรเขาให้เป็นสีแดงก็คือใช้งานไม่ได้เลย
วันที่ ห้า พฤษภาคมที่โดนแผ่นดินไหว หกจุดสาม มาตราริกเตอร์ หลังจากนั้นก็เกิด after shock ครั้งแล้วครั้งเล่า รอยเลื่อนยังคงเลื่อนต่อไป อาคารก็ร้าวและพังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ต้องทุบทิ้งสร้างใหม่อย่างเดียว อันตรายแบบนี้เด็กๆไม่ควรจะเข้าไปค่ะ
ที่ได้กลับมาอยู่โรงเรียนเฮานะครับ มีความรู้สึกดีใจครับที่ได้เห็นโรงเรียนครับ แต่ก็เสียดายครับที่โรงเรียนโน้นแผ่นดินไหวก็เลยทรุดโทรมไปครับ จากเดิมครับ
จะได้กลับมาเรียนที่โรงเรียนเมื่อไหร่
อืมถ้ากลับมาเรียนเมื่อไหร่เนี่ยอย่างอาคารหลังเนี้ยอาจจะเป็นภาคเรียนหน้า
โชคดีนะคะที่ตอนเกิดแผ่นดินไหวเป็นช่วงปิดเทอมเด็กๆอยู่ที่บ้านแต่ก็ตกใจกันน่าดูค่ะ
ถ้าเศษผัง แต่ก็ไม่ได้มาหมดทุกคนใช่ไหมครับ น้องนี่อยู่ปอะไรครับ เออ เนี่ยปหก
ตอนนี้ก็บ่ค่อยจะกลัวแล้วเจ้าเพราะเวลามาก็บ่ได้มาติดต่อกันก็มาเป็นระยะ แล้วก็ตอนที่แผ่นดินไหวก็เกิด aftershock หลายครั้งแล้วเราก็ชินแล้ว
ไปใหม่ๆก็รู้สึก บ่ค่อยมีความสุขครับ แต่เรียนมาไปไปก็มีความสุขครับ มันแออัดหน่อยครับ แต่คุณครูเขาบอกว่าให้อดทนไว้ครับ
คิดถึงอาคารเรียนเก่า คิดถึงโรงเรียนที่กว้างขวาง อุปกรณ์การเรียนที่ครบครัน แต่เด็กๆก็ต้องอดทน อดใจรอค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้คุณครูและเด็กๆทุกคนค่ะ คณะครูเทศบาลคนในชุมชนผู้เกี่ยวข้องเขาประเมินกันว่าอย่างน้อยสองปีนั่นแหละค่ะอาคารถึงจะสร้างขึ้นมาใหม่ในพื้นที่เดิมต้องมีการออกแบบอาคารต่างๆเพื่อให้รองรับปัญหาในอนาคตเรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินไหวด้วยนะคะ เด็กๆบางส่วนก็คงจะเรียนจบไปในขณะที่โรงเรียนยังไม่ได้สร้างเลยแล้วเด็กหลายๆคนก็คาดหวังว่าสักวันหนึ่งคงจะได้กลับไปที่โรงเรียนความเดือดร้อนของผู้คนที่เกิดขึ้นจากสภาพธรรมชาติที่เป็นเช่นนี้เป็นเรื่องราวที่น่าเห็นใจและขอให้กำลังใจทุกคนที่เกี่ยวข้องค่ะในช่วงท้ายรายการแน่นอนว่ามีเรื่องราวที่หลายคนติดตามเฝ้าชมก็คือช่วงคุณค่าแห่งการออมวันนี้ไปดูสิคะเด็กๆที่อู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีเขามีเทคนิคการออมเงินอย่างไรค่ะ
รายรับลบกับเงินออม ที่เหลือจึงยอมใช้เป็นรายจ่าย
กิจกรรมการออมยอดนิยมของโรงเรียนธนาคารที่ดอนคาวิทยาจังหวัดสุพรรณบุรีคือการออมแลกแต้มค่ะ
จะสามสิบแล้วค่ะ เชิญบัตรคิวที่ สิบเก้า ที่ช่องบริการหนึ่งค่ะ
จากหนึ่งแต้มเป็นสองแต้มค่อยๆไต่ระดับเป็นสาม สี่ ห้า ของใครเต็มทุกช่องก็จะได้รางวัลใหญ่แบบนี้ค่ะ
ครบแล้วค่ะ
นางสาวชมพูนุชค่ะ มาฝากบ่อยๆนะคะ
ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่สามค่ะ ยังขาดอีกหนึ่งตัวค่ะ ได้มะเฟือง ลิ้นจี่ แล้วก็มังคุดค่ะ หนูจะฝากทุกอาทิตย์ค่ะ อาทิตย์ละ ยี่สิบ บาททั้งสี่เล่มค่ะ คือจะเอาเก็บไว้ในการสอบแกดแพดนะคะ จ่ายเป็นค่าเดินทางด้วยค่ะ
คิวที่ สิบเอ็ด ที่ช่องบริการสองค่ะ
เจ้าหน้าที่โรงเรียนธนาคารโรงเรียนดอนคาวิทยาคิดกิจกรรมกระตุ้นการออมสนุกๆแบบนี้เพราะเห็นประโยชน์หลายอย่างค่ะ
เราอยากให้เด็กนักเรียนทุกคนในโรงเรียนเรานะคะ เข้ามาฝากกันเยอะๆค่ะ จะได้แบบฝึกเป็นนิสัยใช้ไว้ในชีวิตประจำวันได้อะค่ะ
มีกิจกรรมอีกหลากหลายวันหลังจะมาบอกต่อนะคะ ขอบคุณเด็กๆและเรื่องราวต่างๆที่ถ่ายทอดผ่านทางรายการทุ่งแสงตะวันนะคะใครมีข้อคิดเห็นหรืออยากจะติดต่อกับทีมงานติดต่อที่ Facebook ค่ะทุ่งแสงตะวัน ยี่สิบ ปีหรือติดต่อเรื่องราวต่างๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PAYAI ดอท คอม นะคะพบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ